สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะฮะก็มีแฟนคลับท่านหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนในเกมผมตั้งแต่ตอนไหนเขาก็ตกใจกันเหมือนกันเนี่ยคุณอาร์ตนะครับคุณอาร์ตนะครับครับผมอ่าไหนไหนไหนเนี่ยผมไปมีพี่เป็นเพื่อนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ตัวเลยครับก็เลยว่าจะมาจัดสักหนึ่งแมตช์นะครับก็ให้คุณอาร์ตได้จัดทีมเต็มเข้าไว้นะครับซึ่งทีมเต็มคุณอาร์ตนี่ก็จะมี Tank Top Master นะครับมี Tank Top Master มีตัวด้วงนะครับด้วงร่างหนึ่งบาคุซัน เอส เอส อาร์ บวกมีฟุบุกินะครับร่างแรกนะครับฟูบุกิร่างแรกมีเด็กแล้วก็มีเป็นราชาใต้ดินนะครับซึ่งเป็น core meta ระดับเก่าๆซึ่งเก่าเก่ามากนะฮะแนะนำตัวเจ๋งแจ๋วนะครับเดี๋ยวคาดว่านะเขาจะเอา core ใหม่แล้วก็ลุกขึ้นมาพังงาดนะครับทีมเขามี เอส เอส อาร์ บวกตัวเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะจัดทีมนะครับไปตีคุณอาร์ตนะครับ เอ อาร์ แซด นะครับ เอ อาร์ ซี นะครับไม่รู้ว่าอ่านว่า อาร์ จริงหรือเปล่านะพลังลบสิบห้าล้านนะครับเวลหนึ่งร้อยแปดนะครับซึ่งทีมที่ผมจัดไว้นะก็จะจัดตามคุณอาร์ตเลยครับแต่บาคุซันผมไม่ใช่บาคุซัน เอส เอส อาร์ บวกนี่สิซึ่งผมจะแททดแทนยังไงดีอ่ะเออเอาไงดีอะถ้าจะเอา เอส เอส อาร์ บวกมาเลยก็ทีมคุณอาร์ตผมว่ายับแน่นอนนะดูดิแต่ละตัว เอส เอส อาร์ บวกผมจะเอาตัวไหนไปแทนนะเอาเอาตัวระดับ เอส เอส อาร์ ร่างสองอย่างฟูบุกิไปแทนดีกว่าอ่ะถ้าพูดงั้นเดี๋ยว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 ลองลองเอาดูลองเอาอ่าฟูบุกิร่างร่างหนึ่งไปก่อนเผื่อเผื่อสู้ได้อ่ะเผื่อสู้ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูอ่ะเดี๋ยวไป test ดูก่อนนะเอาละชิบหายแล้วอาจารย์ทักมาอ่ะขออนุญาตปิดแจ้งเตือนชั่วครู่ชั่วคราวโอเคนะฮะเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับไปตีคุณอาร์ตกันก่อนเลยนะครับคุณอาร์ตนะครับกด พี เค ไปเลยครับจังหวะนี้ครับผมเอาละฮะเป็นฝั่งของคุณอาร์ตได้เปิดก่อนโดยจักรพรรดิเด็กนะครับจักรพรรดิเด็กของฝั่งคุณอาร์ตนะครับรัวแขนอลหม่านมาที่ damage นะครับเข้ามาที่หนึ่งล้านนะครับผมติดบทขยี้ไปละสามตัวครับผมเป็นการไล่โจมตีนะครับจากฝั่งปีศาจนะครับด้วงผมก็งัดไปงัดอะไรทุกอย่างไปเรียบร้อยนะฮะก็ติดเผาไหม้ไปหนึ่งตัวแล้วก็ด้วงฝั่งเขาก็งัดมานะเป็นการไล่โจมตีจากพระสิพิเศษทีมปีศาจและบาคุซันเขาสับมาสองล้านเจ็ดเน้นๆครับผมเนี่ยตัวที่มันเป็น damage charge เนี่ยมันจะเกรียนอย่างนี้แหละครับเวลาอ่าไล่โจมตีนะครับจากพัดเด็กผมรัวแขนอลหม่านไปที่อยู่ที่หนึ่งล้านสองครับติดบทขยี้สามตัวเช่นเดียวกันครับจังหวะนี้ครับผมแทงท็อปผมปัดโลไปหนึ่งล้านเอ็ดนะครับผมสร้างโลมาสองตัวครับผมได้ลูกไฟมาเพิ่มแล้วก็โดนราชาใต้ดินเขาตีมาหกแสนนะครับฟูบุกิเขา ulti มาสองล้านสองครับอย่างตึงครับผมราชาใต้ดินผมยัดคืนมาอยู่ที่สองล้านครับ damage อยู่ไล่ๆเลี่ยกันนะครับผมฟูบุกิผม ulti ไป damage อยู่ที่นะฮะแปดแสน <laughs> เบาชิบหายเลยนะ ดูครับผมราชาใต้ดินเขาตีมาที่ล้านแปดนะฮะโดนด้วงผมสะท้อนไปตึงๆนะด้วงผมไปวันละตอนนี้ทีมผมเหลืออยู่สองตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ชิบหายเลี้ยวนะฮะโอ้โหครับแทงท็อป ulti มาหนึ่งล้านครับจังหวะนี้ครับผมทีมผมโอ้โหเหลือตัวเดียวเรียบร้อยครับผมไม่น่าเหลือแล้วครับจังหวะนี้ครับผมบาคุซันสับมาเน้นเน้น สองล้านสองอือหือเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีศพเฮ้ยตีศพนี่ไม่สุภาพเลยนะครับตีศพเนี่ยแย่แย่แย่นะครับคือแพ้ย่อยยับนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันสูสีเนี่ยพลังลบตอนนี้สิบสามล้านนะขอเป็นฟุบุกิร่างสองเข้าไปก็สิบห้าล้านนะสิบห้าล้านแล้วเอาตัวไหนอีกเนาะมาแทนอ่าตัวพวกนี้ให้มันแบบดูต่ำๆพลังต่ำๆเท่ากับทีมเขาบ้างอ่ะเออเอาตัวชาลันโคนี่แหละเออโอเค อ่ะประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปงัดใหม่นะครับคุณอาร์ตนะครับคุณ เอ อาร์ ซี นะฮะโอเคนะครับมาครับผมฝั่งเขาได้เปิดก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับจักรพรรดิเด็กฝั่งเขานะครับจักรพรรดิเด็กฝั่งเขานะรัวแขนโอลมานมาดอกนี้เข้ามาอยู่ที่หนึ่งล้านเอ็ดครับติดบทขยี้ไปทั้งสามตัวนะครับไล่โจมตีไปนะครับอยู่ที่ฝั่งด้วงของผมแล้วก็ตามด้วยราชาใต้ดินครับผมติดโอ้โหเผาไหม้ไปสามตัวเลยว่ะเอาเรื่องนะครับผมด้วงฝั่งเขางัดหน้ามาบาคุซันบุ๊บนะเรียบร้อยครับสองล้านเจ็ดนะหายเน้นๆหนึ่งตัวนะฮะ เนี่ยความเป็น damage charge นะครับผมจากจังหวะนี้เด็กผมรัวแขนโอลมานไป damage อยู่ที่หนึ่งล้านเอ็ดครับบทขยี้ติดแค่ตัวเดียวครับผมฟุบุกิผม ulti อยู่ที่บึบนะครับเก้าล้านนะจ๊ะหายไปแล้วสองตัวตัวปัญหายังบาคุซันไปหวันแล้วครับผมฟุบุกิฝั่งเขาติมาอยู่ที่สองล้านนะครับแล้วก็ราชาใต้ดินผมติไปที่สามแสนนะครับผม โอเคนะครับฝั่งเขาติดเผาไม้ตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับแทงเขาเข้ากลางโล่ damage อยู่ที่ล้านแปดครับผมชาลันโคผมไปหวันเรียบร้อยครับผมโดนสะท้อนไปเจ็ดแสนนะครับฝั่งนู้นนะครับดวงผมติไปนะครับไม่เข้านะครับดูเลือดมาตึงๆนะครับบาคุซันฝั่งเขากลับมาสู่สนามดวงแขนโอลมานมาจังหวะนี้ห้าล้านหกเอ้ยห้าแสนไม่ห้าล้านที่ไหนล่ะ ดวงผมมันติไปครับดูดเลือดมาเบาๆนะครับผม จังหวะนี้ก็ไล่โจมตีกันไปเรื่อยๆนะฮะ บาคุซันสับปุ๊บอือหือฟูบุกิเลือดเหลือครึ่งหลอดนะฮะ ulti คืนกลับไป damage อยู่ที่ห้าล้านนะครับจังหวะนี้เหลือพระเอกบาคุซันอ้าวอ้าวโดนสนามแรงบิดตายไปแล้วนะครับ ก็คงจะจบไปแล้วสำหรับแมตช์นี้นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอาร์ตด้วยนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่มาสร้างคอนเทนต์ให้หรือหรือเปล่านะครับผมผมไปสร้างเองมากกว่านี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รบกวนจัดทีมรอให้หน่อยนะครับเนี่ยต้องจัดสักแมตช์แล้วครับเนี่ยเนี่ยไปขอเขาเองนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์และเอ้ยกดอะไรต่อวะเออกดปุ่ม Super Thanks ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงขอกล่าวคำลาไปแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย